เย็นชุ่มฉ่ำรับปีใหม่ไทย กับงานประเพณีสงกรานต์สืบสานวัฒนธรรมไทย มหาสงกรานต์มันยกหาด 12 13 14 เมษายนนี้ ณ บริเวณหาดทรายต้นแม่น้ำเจ้าพระยา พบกิจกรรมต่างๆ มากมาย 3 วัน 3 คืน 12 เมษายน ชมการประกวดรถแห่บุปผาชาติ การแต่งกายย้อนยุค และการประกวดเทพีสงกรานต์ วันที่ 13 เมษายน ชมการประกวดก่อเจดีย์ทราย และการประกวดแม่สาวลูกสวย 14 เมษายน เที่ยวสงกรานต์กลางคืน สนุกสนานกับการสาดน้ำกลางคืน ปาร์ตี้โฟม อาหารฟรีดนตรีสุดมัน กับมหาสงกรานต์ต้นเจ้าพระยา มันยกหาดจัดโดยเทศบาลนครนครสวรรค์ 12 ถึง 14 เมษายน รับประกันความสนุกมันสุดขั้ว